สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นและมาอยู่ในรายการหยิบยืมรีแอค
สวัสดีค่ะ หยิบยืมรีแอ
อุ้ยกลับมาอีกแล้ววันนี้ตัวแม่เขา
ค
comeback แล้วก็
จริงจริง
ใช่แล้วนั่นก็คือ คิม Taeyeon นั่นเอง
เอ
เย้คุณ
ค่ะ
อ
แม่ของเรานะคะ
ใช่แล้วก็จะไม่พลาดนะคะ
ก็คือปังมาก
ก็คือชื่อเพลงว่า Taeyeon แล้วก็แบบ INVU นะคะ
จริง จริง
เออ
เราไม่รอช้าเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเพราะว่าตื่นเต้นไม่ไหวแล้วปลังมากนะคะ
เนาะ จริงดูแต่ก็เลิศแล้ว
อ่ะ
อืม
กดเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยค่ะ
ท่านั่งก็เลิศแล้วนะแม่
จริง
จริง
วิแดนเซอร์
ว้าย
ก็คือเก๋เวอร์
แล้วหุ่นดีมาก
เออ
เอางี้เอางี้
โอ้
อุ้ย
ผม อยากทำเลยอ่ะ
แม่ก็คือแม่เนาะ
มีอันนี้ด้วย
สวยมาก ว้าย นี่
เออ
เต้นด้วยเนาะเพลงนี้เป็นแบบมีเต้นด้วยโอ้เห็นปะล่ะ
อันนี้คืออะไร เออชอบ เต้นในน้ำหนึ่ง
ในน้ำ
จริง
เดินเส้นสวย
เต้นด้วย รถ
เลิศ
หนูสวยมาก
เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรวะกับพระเจ้าเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน มียิงธนูน้ำแบบ
ๆเออธนู
อ๋อ เทพธนูหนึ่ง
เนี่ยเออ
เออ
สวยมากปรัง
เอ
เออท่านี้เลิศ
เออเออ
อโยกเบาๆหนึ่ง
เน้นหัวไหล่เนาะ <laughs>
ทะเลทราย
เออทะเล
อุ้ยฉันชอบ
สวยมาก
เส้นผมสีเทา
เฮ้ย สวยมากเวอร์ เอางี้พูดคำว่าสวยแบบไม่เปลืองเออ
จริง ชุดทหาร
ยิงแล้วแม่ ไปค่ะยิงมาเลยค่ะ
อุ้ยอันนั้นแม่นใช่ไหม
เออ นี่นะ
เออ
เออ สวยว่ะสวยแล้วนะ
หัวใจแก้ว
อยากทำแบบนี้จัง
อืม ดูเป็น feel พญาเนาะ
อุ้ยฉันชอบตรงนี
ใช้่
ฉันชอบตรงปาก ตรงคาง
สวยมาก เออ เออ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 
ทำไงอ่ะ
อ่าน เอ๊ะนะลืม
อืม
อุ้ยเล็บ เออเออ
แม่นอนยังไงให้สวย
เออ
เล
แล้วนอนิอ่ะขนาดนอน
ศ
จริง
อ่ะ
จริง
อืมแต่งหน้าดีมาก แต่งหน้าดีมาก
สวยมาก
เออเออ
สวยมาก
นี่เห็นปะล่ะ
เออ
Taeyeon ใครจะไม่พ้น high note นะแทยอนอ่ะ
เลิศ
เออเออ
แต่งดีมาก
จริง
แต่ชุดคือเลิศทุก
สวยมาก
ชุดจริง ชุดก็คือหลายชุดนะไม่บงด้วย
ใช่
จริง
INVU จบไปแล
จบไปแล้วเนาะเลิศ
้ว
อืม
นะเอาดีๆ
เอาดีๆจริง
เพลงนี้เพลงอะไรนะ I อะไรนะ
INVU
I
I
ทำไงอะ
นั่นไม่เป็นลืมไปแล้ว
N V
ใช่เพราะว่าเออแต่สวยสวยมากเลยบอกเลย
U
สวยจริง
สวยจริงแล้วก็แบบเพลงก็มีแบบไฮโนไฮโนตมีแบบท่อนแบบ
ใช่
I V อะไร
เออ
I N V
ฉันเห็นอะ <laughs> ฉันเห็นอันสุดท้ายที่มันเป็นวงวงอะที่เขาบอกกันว่าเป็นครบ9คนอะไรเงี้ยก็ยังเป็น OT9 อยู่
U อ่า that's so
เออเขาบอก
เกี่ยวกับจักรวาลเป็นเทพเจ้าใช่ไหม
ใช่เหล็กเหล็กวนกันอะเออประมาณนั้น
เออเป็นแก้วปะ
มีฮัลโหล
แล้วแทนก็อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยก็เปรียบเสมือน OT9 เราก็ไม่ลืมนะคะกู move on จาก
อืม อืม
OT9 ไม่ได้ค่ะ
จริงแต่แบบแต่งหน้ามันเลิศ
จริงต้องกราบพวกสไตลิสต์ต้องกราบพวกแบบว่า
จริง
หน้าผมนุ่มๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จริงคอสตูม
จริงคอตรง costume ก็ถือว่าปังก็เต็ม10ไม่หักนะคะ
อืม
อืม
อ่ะแต่เรายังไม่พอแค่นี้
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามี stage ออกมาจาก M Countdown
อ๋อ stage ออกมาแล้วเหรอเพิ่งปล่อย
ใช่
MV มานี
เออ
่
พอปล่อย MV มาปุ๊บก็ขึ้น M Countdown เลยนะคะ
อ่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าไปดูอะไรวะ stage M Countdown กันเลยค่ะ
อ่า stage M Countdown
อย่า
มาลงหน่อย
สวยรองเท้าก็เลิศ
เดินมาแบบสับ
อืมเป็นตัวแม่
จริงอุ้
อุ้ย
อุ้ย
ย เทพธิดา
ขนตาเรียงเป็นเส้นเป็นเส้น อุ้ยดูสิ
จริงหัวใจตึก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 ตักเลย
นี่เป็นธิดามาก
เป็นน้ำหรือเป็นแก้ว
ปังมาก
ใจ
ว้าย
อุ้ยมึงกูชอบ
ควีน
ควีนมาก
เซตนี้มาก
แว่นตา
ยิงไปเลยแม่
ยิงไปเลยค่ะ
ตึง
อ๋อ
ยิงปึ้ง
เอ้ย ตายแล้วนะตายเพราะความสวย
เออ ยิงแล้วมาลงตรงนี้นะเอาสิ
เออ ลูกศรลงข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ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 เอาสิ นะ I N V U
อะไร เออเมโร
เออ
อุ้ย
สวยมาก หูแต่งหน้าไปดีมากเลยอ่ะ
จริงอายุ 32อ่ะ
โอ้ ใช่
ยังแบบ
เป๊ะสวย
เออ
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 อุ้ย นับสิครบเก้าคนไหม แดนเซอร์
แป๊บ
ถ้ารวม Taeyeon ก็เป็นเก้า
โอเคโอทีเก้าละ
เป็นเก้าไง
เออ
แล้วชุดเลิศว่ะชุดแดนเซอร์อ่ะ
ใช่
มี แมสปะ
แมทแมท
ผ้าปิดปากเอ
อืม
อ
ปากปิดตรงปิดหน้า
นี่เป็นไง เออ
เออ อืม เหมือนแบบว่าเหมือนเทพเจ้าสั่งให้เราแบบ
เออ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 โยกไหล่ เออ
เออ
เออเออกระตุกนะ
เหมือนจะเจ็บนะ
เออ ดูเป็นพยามากเลยอ่ะ
จริง
แบบควีนอ่ะ เออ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 
เออ
เออ32ต้องขนาดนี้ไหมอ่ะ
เนาะ
เออ
โอ้ยสวย
จริง
เต้นแบบเบาๆเพลงเบาๆเลิศแต่ไฮโน้ตหนัก
จริง จริง แบบเน้นเสียงไม่ไหว
เนาะ
เออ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 
เออท่านี้มันบิดเอวบิดเออ
เออ เออ
อืมเออ
เออเอาสิ
อ่าเปลี่ยนฉากเป็นสีแบบสีส้มแดงนะมันจะแบบ
ใช่ปะ
วี
V V V เออ
ใช่เหรอ V U
V U
ไม่รู้
V
จำไม เออ สิ
ว้า
เออไฮโน้ตเลิศ
ว เออ เออเออเออ
เออเออเออ
มา ตอนจบ
เออ
เออ
โอ้สวยมาก
จริง เอา
ด้านข้างยิ่งเลิศเมื่อกี้
เอา
เนี่ย
โอ้
นี่
ย มิเรอร์จงหมดค่าเถิดค่ะยังบนโลกปัตตภี
สวยจังเลยอ่ะ เออ
อ๋อค่ะเองแทยอนคิมแทยอน
สวย สวย
จริงสวยคำเดียวสวย
สวยจริงจบไปแล้ว
แต่อยากจะฝากถึง SM นะ
ทำไม
แทยอน comeback แค่คนเดียว แล้วคนอื่นไปไหนหมด
อ๋อคนอื่นล่ะอืม
เออ คนอื่นไปไหนหมดคะคุณพี่ จริงๆนะ อยากให้แบบว่าอยากเห็นแทยอน comeback เนี้ยอยากเห็นแบบรวมตัวกันบ้างเนาะอยู่บนเวทีกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง
เออ แต่ถ้าโดยรวมพูดถึง MV นี้ถึงแบบ stage นี้ก็คือถือว่าเลิศมาก
คือถือว่าเลิศนะการแบบทุก
จริง
ใช
อย่างแบบอ่งค์ประกอบท่าเต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีแบบ
ใช่ สไตลิสต์ดีมากแต่งหน้าดีมาก
เนาะอืม
ทุกอย่างลงตัว perfect
ตูดี
จริง
จริง
number one
number one นะคะอ่ะ
ติด
สุดท้ายนะคะ ก็ อยากให้พวกเรา
ฝาก ทำอะไร
ใช่เรียกอะไร
คอมเมนต์นะคะ
นะคะ ด้านล่างได้เลยนะคะ
ใต้คลิป
ใช่สำหรับวันนี้นะคะก็
ฝากกดไลค์
ฝากกดไล
กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
ค์กดแชร์กด Subscribe
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย